ฝันเห็นนกอินทรีบินเข้ามาหา เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในช่วงนี้ตัวท่านเองอาจจะรู้สึกว่าสิ่งต่างๆ ยากที่จะคาดเดานะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับในอนาคตนะครับ บางท่านก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่สับสนวุ่นวายเต็มไปด้วยความไม่ชัดเจน อาจจะไม่ใช่จังหวะเหมาะสมนักหากท่านคิดจะลงมือทำอะไรนะครับ จะดีกว่าหากท่านรอจังหวะไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าหากตัดสินใจนะครับ อะไรไปในช่วงนี้นะครับ ก็จะพบ ความผิดหวังนะครับตามมาได้นะครับ ในเรื่องของการงานครับท่านอาจจะต้องใช้ความอดทนและความใจเย็นให้มากกว่านี้นะครับ ท่านอาจจะมีพลังงานนะฮะ ในการลงมือทำสิ่งต่างๆ แต่ด้วยความใจร้อนนะครับ ก็จะเป็นอุปสรรคที่ทำให้งานต่างๆ ไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าที่ควรนะครับ ควรลดความเชื่อมั่นความมั่นใจของตัวเองลง แล้วก็รับ ความ คิดเห็นนะครับและคำแนะนำของคนรอบข้างด้วยนะครับ เรื่องการเงินก็จะเป็นช่วงที่เริ่มจะมีปัญหาดังนั้นควรประหยัดเอาไว้ก่อนนะครับ อย่าใช้จ่าย ตามใจตัวเองจนเกินไปนะครับ ความรักนะครับ ช่วงนี้อาจจะพบใครบางคนเข้ามาจีบนะครับ แต่ว่าความสัมพันธ์ก็ยังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นขอให้ใช้เวลา ร่วมกันให้มากขึ้น ใบที่2นะครับ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับ สิ่งต่างๆนะครับ รอบตัวท่านอาจจะมีความยุ่งยากนะครับ อาจจะส่งผลกระทบ ต่อท่านนะครับทำให้รู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะครับ แล้วก็อยากหาเวลาผ่อนคลาย หาเวลาพักผ่อนนะครับ การงานมีแนวโน้มว่าจะหนักมากกว่าเดิมนะครับ หรือว่ามีปัญหาทำให้ท่านต้องแก้ไขนะครับ เป็นระยะเวลาที่งานล้นมือนะครับ มันจะมีความเครียดนะครับ ตรงนี้ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ อาจจะมีการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการงานเข้ามา อาจจะไปดูงานนะครับ ต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศนะครับ เรื่องการเงินนะครับ ก็อาจจะเครียดเรื่องค่าใช้จ่ายที่เข้ามานะครับ อย่างรวดเร็วหรือกระทันหันนะครับ หากไม่ได้วางแผนเรื่องรายรับรายจ่ายให้ดีนะครับ อาจจะเกิดเงินช็อตได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ขอให้วางแผนทางการเงินให้ดีนะครับ ในระยะนี้ ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับความมั่นคงนะครับสิ่งต่างๆที่ดีรออยู่นะครับแต่ว่าก็จะเติบโตอย่างช้าๆนะครับความสำเร็จรออยู่ในอนาคตที่ เห็นชัดนะครับค่อนข้างเด่นชัดแต่ว่าต้องอาศัยความพยายามนะครับที่ไม่ ย่อท้อนะครับท่านก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับใน คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับก็ถ้าทำกิจการที่เกี่ยวกับสวยๆงามๆนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ผลิตภัณฑ์เกษตรนะครับไม่ว่าเป็นเมล็ดพืชนะครับหรือว่าเป็นเกี่ยวกับ อาหารธุรกิจอาหารนะครับตรงนี้ก็จะ มีความก้าวหน้าค่อนข้างดีนะครับหากท่านทำกิจการอย่างอื่นนะครับควรมองหานะครับสุภาพสตรีนะครับเข้ามาเป็นหุ้นส่วนนะครับก็จะมาช่วยนะครับในเรื่องของการจัดการนะครับหรือว่าการบริหารงานของท่านได้อย่างดีนะครับธุรกิจก็มีโอกาสที่จะขยับขยายมากกว่าเดิมนะครับเรื่องการเงินก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องจากว่าขึ้นไพ่เกี่ยวกับสตรีนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายจุกจิกในเรื่องของสวยๆงามๆของฟุ่มเฟือยของสตรีไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับเรื่องเงินช็อตได้ถ้าท่านใช้จ่ายไปอย่างฟุ่มเฟือยไม่ได้ควบคุมและทางการเงินให้ดีนะครับ ความรักนะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสัมพันธ์ ที่แน่นแฟ้นมากขึ้นนะครับแล้วก็มองอนาคตร่วมกัน ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับช่วงนี้นะครับชีวิตของท่านก็จะมีความสุขสดชื่นสมหวังเกิดขึ้นนะครับก็จะเป็นช่วงที่สบายๆนะครับหากท่านนะครับมีความคิดนะครับที่จะ ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเป็นของท่านเองนะครับก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับบางท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วนะครับก็จะมีความมั่นคงนะครับแล้วก็มีแนวโน้มนะครับที่ธุรกิจท่านจะขยายตัวไปได้ด้วยดีนะครับในคนที่ทำงานประจำนะครับก็จะ งานก็จะมีความมั่นคงนะครับแล้วก็มีความราบรื่นในด้านการงานดีนะครับความรักเนี่ยในท่านที่เป็นโสดนะครับที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับอาจจะมีนะครับการเริ่มต้นใหม่กับใครบางคนนะครับแต่ถ้าหากท่านนะครับมีคนรักอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นช่วงที่หวานชื่นนะครับมีความราบรื่นมีความสัมพันธ์นะครับมีเวลาให้แก่กันแล้วก็มีการวางแผนอนาคตร่วมกันดูอีกด้วย หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลข12หมายเลข7หมายเลข3และหมายเลข4ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลข3หมายเลข4หมายเลข7และหมายเลข12